ณหมู่บ้านโคกอีแหลว หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางอ้อมกอดของธรรมชาติ ยามสนธยามาเยือน ไม่ใช่แค่เพียงความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามา หากแต่เป็นเรื่องเล่าขานถึงสิ่งเร้นลับที่ฝังรากลึกอยู่ในทุกอณูของผืนแผ่นดินแห่งนี้ โดยเฉพาะตำนานของผีปอบที่สิงสถิตอยู่ในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ใครๆก็รู้ว่าตาชมคือที่พึ่งยามยาก ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า เขาเตือนชาวบ้านเสมอ
จำไว้ให้ดีเถิดพี่น้อง อย่าได้ลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง หรือไปยุ่มย่ามกับวิญญาณเร่ร่อนในป่าช้าเด็ดขาด
จนกระทั่งวันหนึ่ง คนต่างถิ่นนามว่านายเพิ่มได้ย้ายเข้ามา เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง
ฮ่าฮ่าฮ่าไร้สาระ ผีปอบบ้าบออะไรกัน
และความเย่อหยิ่งของเขากำลังจะนำพาสิ่งที่มองไม่เห็นมาสู่ตัว คืนนั้นเอง ความเย่อหยิ่งก็ถูกลงโทษ สิ่งที่นายเพิ่มไม่เชื่อ กำลังจะปรากฏกายตรงหน้าเขา
วิญญาณจะจองจำ วิญญาณจะพราก วิญญาณจะตามหลอกหลอน
ในยามคับขัน แสงสว่างก็มาถึง
วิญญาณจะจองจำ วิญญาณจะพราก วิญญาณจะตามหลอกหลอน
ไอ้ผีปอบเฒ่า มึงปล่อยมันไปเถอะ ได้ งั้นมึงเจอ นะโม วานายุ สุทธิโส
หลังจากวันนั้น ในเพิ่มก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต บทเรียนที่ชาวบ้านโคกอีแหลวบอกเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เพราะสิ่งลี้ลับนั้นมีอยู่จริง และอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด